คุณคงไม่อยากให้คุณสามีของคุณหรือว่าคนที่อยู่ข้างๆของคุณนะคะ ไปพูดกับคนอื่นว่าเมียฉันไม่เก่งอย่างนั้นแฟนฉันไม่เก่งอย่างนี้พูดภาษาไม่ได้เลย แล้วไอ้นี่ก็ไม่เข้าใจไอ้นั่นก็ไม่เข้าใจ ถ้าคุณรู้ว่าคุณสามีของคุณอ่ะไปพูดกับคนอื่นอย่างเงี้ยคุณจะเสียใจไหม สวัสดีค่ะ ครูอาร์มี่ Easy Hebrew นะคะ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันสิ่งที่ครูเคยได้ยินมาจากมากับหูเอง แล้วก็เคยได้ยินจาก คุณผู้ชายหลายคนซึ่งซึ่งเป็นสามีของ คุณผู้หญิงซึ่งเป็นคนไทย แล้วก็ได้แต่งงานมาอยู่ในประเทศอิสราเอลนะคะ เพราะว่าบางทีแล้วครูจะ ได้ยินเขาว่าเออเนี่ยเมียฉันอ่ะยังเขาจะมาถามครูว่า ทำไมเธอพูดภาษาฮีบรูได้ล่ะทำไมเมียฉันพูดไม่ได้ ครูก็จะถามว่าแล้วคุณได้ส่งให้เขาไปเรียนไหมเขาบอกไม่อ่ะแต่เขาก็อยู่นี่มาหลายปีแล้วทำไมเขาถึง ถึงไม่เป็นเลยคือเขามาโทษผู้หญิงว่ามาอยู่ตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่ไม่พยายามเรียนรู้ทำไมถึงไม่พยายามพูดเพื่อให้ ให้พูดได้ ให้สื่อสารได้บางทีเวลาเขาคุยกันเขาก็คุยเป็นเป็นภาษาเขาเรียกว่า body language ก็คือลักษณะเป็นภาษาใบ้ภาษามือภาษาอะไรไปเลยเลยตอบเขาบอกว่าอันดับแรกอ่ะคุณได้สละ ให้เขาอ่ะ ได้ไปเรียนไหม ก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้ห้ามเขานี่แต่เขาก็ไม่เห็นเขาก็ตือรือร้นเลยเขาก็ไม่ได้เห็นอยากจะทำอะไรเลยเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเวลาฉันจะถามเวลาฉันอะไรบางทีฉันจะพาเขาไปไหนฉันรู้สึก อึดอัดเพราะว่าบางทีแล้วเวลาไปไหนไปไหนเขาก็ไปเองไม่ได้ฉันก็จะต้องเป็นคนพาไป บอกได้เลยนะคะคุณผู้หญิงถ้าคุณรู้ว่าคุณสามีของคุณน่ะได้ไปพูดเรื่องแบบนี้ กับคนอื่นน่ะบอกได้เลย มันเป็นอะไรที่สัญลักษณ์ไม่ค่อยดีเลยมันมีความรู้สึกว่า มันไม่มันมันดีไหมของเราอะ ไปนินทาเราให้คนอื่นว่าเมียเราอ่ะบื้อเมียเราอ่ะโง่ ครูบอกครูอามี่บอกตรงๆเลยว่า มันก็ไม่ผิดที่เขาจะพูดอย่างนั้น แล้วทำไมเราถึงไม่คิดที่จะอยากจะเรียนล่ะ ในเมื่อเรามาอยู่หลายๆปีทำไมเราไม่พยายามฝึก เราพยายามหาช่องทางสิอาจจะหากับคนคนไทยเรียนจากคนไทยด้วยกันก็ได้หรือว่าคุณกล้าพอคุณก็ไปลงเรียนในในสถาบันที่เขาสอนภาษาฮีบรูก็ได้มันไม่ได้ยากอะไรเลยจริงไหมคะ เพราะว่าอะไร การเรียนรู้เราจะให้เขามาสอนเรา ซึ่งคุณสามีซึ่งคนที่เป็นคนที่อยู่ข้างๆเราอะมาสอนเราน่ะ มันไม่ได้เพราะเขาอาจบางคนเขาอาจจะเก่งที่จะชอบเอ่อชอบสอนเอ่อชอบให้บอกเราเป็นคำๆว่าเออไอ้นั้นพูดอะไรถ้าเกิดเราถามแล้วอันนี้จะคือเรียกว่าไงเหมือนเป็นการ พยายามช่วยให้เราว่าให้เราพูดภาษาให้มันได้คล่องขึ้นคือพยายามบอกว่าเออเธอต้องพูดคำนี้นะเวลาเธอเรียกอันนี้เธอหยิบอันนี้เธอต้องใช้คำนี้นะไม่มีใครมีความอดทนหรอกค่ะแรกๆก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดครั้งต่อต่อไปอ่ะเขาก็ไม่ เขาไม่ทำหรอกแต่จริงๆอ่ะตัวเรานั่นแหละตัวเราอ่ะเรานี่แหละ เราต้องมีความกระตือรือร้นพอเราต้องมีความตั้งใจพอว่าถ้าเรามาอยู่ในประเทศของเขาสิ่งแรกเลยนะคะสิ่งแรก ภาษาควรจะได้ ครูเคยเจอกับตัวเองและครูก็ได้ทำกับตัวเองมาก่อนแล้ว ว่ามันอึดอัดแค่ไหน แม้แต่กระทั่งเวลาเราจะคุยและอธิบายกับเขาบางคนแม้แต่กระทั่งจะ เอ่อจะขอเงินหรือว่าจะถามเรื่องเงินเพื่อที่จะส่งเงินไปให้ทางบ้านหรือไม่ก็จะขอให้เขาอ่ะโอนเงินไปให้คนที่บ้าน บางครั้งเราไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดยังไงคุยกับเขาเลยบางครั้งก็มาบ่นอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ว่าอะไรก็ตามยิ่ง ถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาตัวเองต้องการที่จะเรียนรู้และต้องการที่จะอยู่แบบสบายๆต้องการอยู่ที่ ให้มันอยู่แบบเหมือนคนคนอื่นอยู่แล้วไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นมากมันมันใช้คำพูดคำว่ายืมจมูกคนหายใจไม่ใช่ยืมจมูกของเขามาหายใจ คำพูดตรงว่ายืมจมูกคนอื่นมาหายใจ มันตีความหมายว่าทุกๆครั้งเราไม่ว่าไม่ว่าตัวเราเองจะทำอะไรเราจะต้องถามเขาว่า เธอพาฉันไปนี้ได้ไหมฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่ฉันไปไม่เป็นฉันขับรถไม่เป็นฉันไม่รู้จะถามเขาว่ายังไง เห็นไหมคะเหมือนไหมคะมันเหมือนว่าชีวิตนี้เราขาดเขาไม่ได้ทั้งทั้งที่ ครูอามี่ขอบอกได้เลยว่าไม่มีหรอกผู้ชายหลายหลายคน แม้แต่คนที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าอยู่ด้วยกันเจอถามบ่อยๆเขาก็ไม่ค่อยชอบเขาก็จะถามว่าอะไรอ่ะอยู่มาตั้งนานทำไมถึงไม่ ไม่รู้เลยมันเป็นคำอะไรที่ง่ายๆทำไมไม่ไปฝึกทำไมไม่หาที่เรียน นะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาในจุดตรงนี้ต้องการที่จะให้ครูอามี่ช่วยและอยากจะมาเรียนเป็นการส่วนตัว ครูอามี่เปิดคอร์สสอนนะคะ เอ่อจะมีทั้งกลุ่มและจะเอ่อแล้วก็จะสอนเป็นการส่วนตัวด้วยคือ ตัวต่อตัวเลยก็ได้ค่ะถ้าสนใจก็ทักมาถาม ทักมาสอบถามได้ว่าจะเรียนเมื่อไหร่จะเรียนเวลาไหนเราก็มาค่อยมาปรับกันเรียนเถอะค่ะภาษาเนี่ยมันอะไรที่มันง่ายมากภาษาของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนชาติไหน เราได้ภาษาเนี่ยมันคืออาวุธนำทางของเราที่ดีที่สุดเราจะไปไหนคนเดียวก็ไปได้เราจะทำงานอะไรเราก็ทำได้ถ้าเราได้ภาษานำทางนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย